เออ
เดี๋ยวน้อยนึง
โอ้นี่ ปลานิ่น กับปลายังกับพ่อนี่ปลายังนะ
นี่ ปลาขาวหางแดง
ปลาขาวหางแดงนี่ครับอืมนี่ละ ใช่ละสวัสดีครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้อยู่ที่ อ่างห้วยหนองเคาะนะครับที่บ้านห้วยไคร้นะครับผม นี่ พาเบิงบรรยากาศยามแลงนะครับผมหาโมงแลงนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยหนองเคาะนะครับผมบ้านห้วยไคร้นะครับบ้านผมเองจังหวัดสุโขทัยครับผม นี่ครับนี่คือบรรยากาศรอบๆเนาะ เดี๋ยวจะพาถ่ายให้เบิ่ง เห็นปะ ภูเขาท้องฟ้าแม่น้ำนะครับครบสมบูรณ์แบบ ครบองค์ นั่น เห็นบ่พูนทางมานะครับ มากับไผวะดินี่ เด็กหน่อยสองโตติดตามอ่อนตอนไปใส่กับมานํตลอดนะครับผมนี่บ่เคยห่างเลย นี่เห็นปะ ท้องฟ้าเบิ่งทีละโอ้ งามเนาะพี่น้องเนาะลมกำลังพัดเย็นๆนี่ครับกับบรรยากาศนะครับผมสามารถเอางัวมาเลี้ยงได้เลยครับเพราะว่าผมขี่รถมานี่ก็ยังมีงัวอยู่หลายหลายตัวนะครับตอนนี้เพิ่นเอางัวเขาคอกแล้วมั้งนะครับนี่ งัวมากินหญ้า ฟังพุ่นเพิ่นกะ ลองเรือหาปูหาปลานะครับ เป็นไงบรรยากาศดีเด้อีสานบ้านเฮา นะครับ เดี๋ยวพายางไปเบิ่ง พาอากาศดีแห้งมาพี่น้องเนาะบ่มีแดดได้มั้ยนี่ แดดไม่มีเลย มีเรือ คุณส่วนหน่อย สองตัวอยู่หัน <laughs> หาปูหาปลากัน ได้ปลาวะล่ะพ่อ หน่อยเดียว ไอ้มัดใส่ด่างปะครับเลือด ใส่ด่างอ่ะ แหวานยังวานได้อยู่ป่ะพ่อแห อ๋อฟังพุ่นวานได้อยู่เนาะ เออ
วันไปน้ำมันนี่ก็ได้
อืม อันนี้พ่อใส่ กำลังใส่ป่ะครับเป็นยังไง นี่
กำลังสิลงไปไร
นี่พ่อกำลังจะลงไปใส่ใส่
นี่เด้มันได้แล้ว
ใส่ล่ะใส่ล่ะเออ
เดี๋ยวน้อยนึง
โอ้นี่ ปลานิ่น กับปลายังกับพ่อนี่ปลายังนะ
นี่ ปลาขาวหางแดง
ปลาขาวหางแดงนี่ครับอืมนี่ละ พ่อพ่อได้อยู่นะพ่อเนาะ
ได้อยู่
เออนี่แหละพ่อได้อยู่
ถ้ามันขึ้นก็เต็มนี่หมดแล้ว
เออ มันก็มีมือได้มือบ่กันนะพ่อเนาะ
แอน
ตามธรรมชาติ เหมือนขี่เรือใส่ใส่ด่างเล่นนะพ่อ
อืม
ป้าติดตัว นี่ ขี่เรือพายใส่ด่างเลย ฟังปุ่นกับว่านแหได้อยู่เด้ฟังปุ่น ครับ
ตอนนี้ทำฝ่ามือ
อืม พอใส่ฟังปุ่นเลยบ่พ่อ
บ่ใส่น้ำมันนี่แหละเบิ่งเบิ่งปลาก่อนถ้ามันขึ้นก็อ้อมเอา
อ๋อ ครับผม ด่างกี่เส้นเนี่ยพ่อ
สามเส้นครึ่ง
สามเส้น พอได้พอดี
กินน้ำเย็นบ่
โอ้เอาขอบคุณครับพ่อเอาเลยตามสบายเลยครับ <laughs> ฝนบ่ตกโดนละติพ่อบ้านเฮา
ว่าอาทิตย์กว่าแล้ว
อาทิตย์กว่าแล้วเนาะ ตกตะเลียนนี่ก็ท่วมฮอดตลาดได้เด้เนาะ
เออ
ตกตะเลียนนี่ เออ
ปล่อยน้ำเฮ็ดนากันก็เลย
ครับ อืม
ปล่อยออกอยู่หรอกน้ำมันขุ่นโพด
ครับ
น้ำมันทางที่
อ๋อ เรื่องนี้พอจอดจังซี่ได้บ่ <laughs> ล็อกไว้บ่ล่ะ
ล็อกไว้
อ๋อล็อกไว้ฟังพุ่นนะครับ
เออฝากอนุรักษ์ไว้
อ๋อฝากอนุรักษ์ไว้ฟังพุ่น
เดี๋ยวที่บ่ได้เราเล็กหน่อยเด็ด
<laughs> เด็กหน่อยหลายเด็กหน่อย
ถ้าบ่ได้เด็ดหน่อยมันบ่ได้เด้
อืมทราบบ่ได้ ครับผม ฟังพุ่นกับบ้านแหได้อ๋อเนาะ
เห็นได้ผู้ละตัวว่าตัวสำปมือ
ครับผม เนี่ยมองวาน มองวานแหมองมองแถวนี้ว่านแหได้นะครับนี่ จังไดก็ได้แล้วพอเนาะว่านแหเนาะหมองนี้เนาะ หมองนี้ อืมพอได้กินอยู่ เดี๋ยวนี้ปลาไอ้ตัวดำๆไม่พอปลาอีกำแม่มันยังยังมีบ่
ดับศูนย์ศูนย์พันไปแล้ว
บ่ โอ
ย่าน้น้ำน้ำมันออกมันออกน้ำน้ำเบิด
ครับ
ปีนั้นพอได้ สามกระมังดำนะ
ปลาอีกำนะ
เออมุดจับบนสปริงเวย์มันออก
อืม
ไปตายน้ำปลาอ้อยปลูกปลายุสบ
ครับ อืม
นวลจันทร์ ปลาไหน แต่ว่าปลาไหนใหญ่ปีนี้เขาได้ไปตัวหนึ่งสิบเจ็ดโล
โอ้ สิบเจ็ดโลนะอยู่อ่างอะนะ
นั่นอยู่หนา
อ๋ออยู่หน้า
ที่บ้าน
มองสปริงเวย์เนาะ
โยนปุ่ม ก็พอยังจับตัวนึงโยนปุ่ม
ฟังพูน ครับ ปลาสิบเจ็ดโล
เออยังก็ยังแต่รุ่นใหญ่แหละรุ่นน้อยปลาโดกินเบิด
ครับ <laughs> ปลาอีกำ
โดนหลาย
อืมปลาอีกำปลานิ่นดำ หายไปละ
โอ้ไปกำแพงเหรอ
ครับ แต่ก่อนนี่อยุด เขื่อนบ้านเฮามาสิอึดเนาะปลาอีกำนี่
โอ้ย
อืมย่ำใดใดย่ำนั่นน่ะ วันแหพอวันแหนี่ติดรถ เดี๋ยวนี้บ่ได้พอแล้วไปกำ กลับกี่โมงนี่ครับพ่อแล้วว่ามืดเลยบ่
มือเพิ่นเอาไฟมานำอยู่
อ๋อไฟมันนำอยู่
ถ้าฝนบ่ถ้าฝนตก
อืม ครับผม ฝนห่างมาเป็นอาทิตย์หนึ่งแล้วฝนห่าง คือมือซื้อเนาะพ่อเนาะ คือมือซื้อเนาะแต่ว่าบ่ตกเนาะ
เออขึ้นหลายมือแล้ว
ครับคือหลายมือแต่ว่าบ่ตกเลยนะครับ
เรื่องคนบ้านเขา
อืมครับพุ่นนะ พูน มองวานแห ฟังพุ่นจะเป็นไอ้ ทำจะล่ำนะครับนี่อีเกียจะบินออกจากภูเขาหันละ จะงอยบินปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย อีเกีย นะครับมีอยู่มีอยู่สองสองเจ้านะครับเดี๋ยวสู้ให้มัน อ่าพุ่นนะมันกำลังวานแห <laughs> สมัยก่อนพวกกวานนี่ล่ะคือกันนี่ล่ะ อ่างนี่ล่ะอ่างหาอยู่หากิน แดดร่มลมตกพอดี อันนี้ป้อมอันอันไหนพ่อนี่อันนี้
จับกุ้ง
อ๋อนี่จับกุ้ง นี่
เริ่มถึกแล้ว
ครับผมนี่จับกุ้งจับแบบนี้ละ นี่เห็นปะ นี่ มองจับกุ้งเลยนี่ นี่นี่
เริ่มสิยกให้เบิ่ง
ครับอ๋อพ่อยกให้เบิ้งบัดนี้ เอาเลยพ่อ
คนคนเอาหลังคน
หลังไหน อ๋อหลังสาม ไป
ปลา ดีบ่
<laughs> ปากกระดีป่ะพ่อ
เดี๋ยวมันเอาหลายพอดักวัง
อ๋อ
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม หาพ่อเพิ่นยกให้เบิ้ง
อื่น อื่นคนเลยจังสิยาม
<laughs>
ที่เรียกว่าสิยามไปกินแรงมันบ่คือดอก
ครับผม อ๋อเบิ้งบัดนี้กุ้งโอ้อ๋อนี่นี่นี่อุปกรณ์ดักกุ้งเป็นจังซี่นะครับ
ถือจุ
เริ่มเริ่มแล้วพ่อ
เริ่มละ
เฮ้ยเลยพ่อยกยกยกไม้นะครับยกไม้นะ
ปลานั่นสองตัวปลากระดี
เอ อนี่เห็นป่ะนี่นะครับอุปกรณ์ดักกุ้ง
กุ้งสิบกว่าตัวอยู่
อืมครับผม
แต่ว่าหลังแรกถือหลายกว่ามือ
ป๊าบ อืมครับผม
น้ำมันห้อน
<laughs>
โอ้แบบนี้บ่ดีปานใดดอกมันใส่บ่ได้โดนเขาสนิมก็เสียแล้ว
อ๋อครับผม
เพิ่งปูกัด
อืม
นั่นหลังนี่ปูยาบเลย
น่ะเห็นบ่ปูไต้ <laughs> อืม
แปดสิบ
ถ้าปูมานี่เรียบร้อยเอ้
อ้าว เอออยู่นี่อยู่นี่มายืนเจอกันปูนี่
เออมันยืนดีไปครับผม อืม
ปูขายได้โลสี่สิบห้าสิบตัว
อืม ครับแมนแมนอยู่โอ้ปูนี่ ถือว่า ขายได้ราคากันนี่ปูนี่
เอาดองตำหมู เขาดองตำหมูมันมันเด้
ครับผมเออ แมนครับ
ปูหิน
อืม นี่ครับสุดยอดเลย พอหาหาสู้มือเลยป่ะครับ หรือว่าตั้งแต่
เออทุกมื้อครับ
อ๋อครับ หาสู้มือเลย
เดี๋ยวน้าเหรอดิ
เออแล้วหน้าแล้วก็ต้องหาซีนะพ่อเนาะ
เออวันเขาวันน้ำเดียว
อืมครับผมนี่แหละวิถีแล้วพ่อเนาะ
เออ
วิถีชาวบ้านเฮา หาอยู่หากินแล้วเนี่ยมันมวนเนาะ
เจอกันมากินข้าวปลาก้อยกุ้งลาบปลาพุ่นเนาะ
ครับผม <laughs> นี่นะครับ พ่อเพิ่นเป็นเซียนหาปูหาปลาอยู่เพื่อนน้องเคาะ <laughs> พ่อซื้อหยังนี่พ่อนี่
ภาษี
พ่อสีนะครับพ่ออยู่อันบ้านบ้านอันนี้บ้านห้วยไข่ป่ะครับหรือว่าอยู่นี่
เอออยู่ไหไข่
อยู่ห้วยไข่ป่ะ นี่ครับพ่อสีนี่ครับ <laughs> พ่อยกยกโป่งยกโป่งดู เอ๊
จะมาซื้อปลาน้ำพรหลายหมู่บ้านใกล้เคียงมาซื้อตลาดน้ำพรน่ะ
อ๋อ อืม
ขายสมปลาขายปลาซิวปลาจอม
ครับ พ่อสี
เฮ็ดเขาก็เอาเบิดหรอ
อืม พ่อสีบ้านห้วยไคร้นะครับผม
เฮ็ด เฮ็ดหมดขึ้นนี่เขาเมาเอาเบิดแล้ว
นี่ครับผม ผู้ใดอยากสั่งปลาสั่งหยังนี่สั่งพ่อได้ปะนี่
อัน ถ้าฝนตกก็สร้างได้ถ้าฝนบ่ตกมันบ่ค่อยถึกหรอก
เออ ครับผมเนาะ นี่ครับพ่อสีบ้านห้วยไคร้นะครับผมบ้านผมเอง <laughs> ครับผมขอบคุณครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ
ครับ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 
บ่สน เห็นบ่นี่ ง่วยกินน้ำเห็นบ่ ดังก้งเก้งก้งเก้งก้งเก้ง